เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้ไพ่หนุมาน คุณเป็นคนหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง ใช้ปากหาเงิน แต่ใช้อารมณ์ใช้จ่ายเงิน ในสัปดาห์นี้ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับ leasing finance ประกันภัย ประกันชีวิต อยู่ในเกณฑ์ที่หาเงินง่ายมาก เพราะทุกคนจะต่อประกันหรือจะซื้อประกันเพิ่ม คุณจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่รู้ว่าเพราะว่าสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บรอบตัวหรือเปล่านะ แต่ก็จงโกยให้เต็มที่ แต่ถ้าใครทำงานนอกเหนือจากที่แก้วกล่าวมา อยู่ในเกณฑ์ที่คุณอะ manage งานค่อนข้างดี ผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณศักยภาพคุณเต็มที่ทำไปเลย แต่ถ้าจะโยกย้ายงานอย่าเพิ่งไปดูตัวเลขก่อนว่าเขาให้ตรงตามที่เราอยากได้ไหมนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเซ็นสัญญา นะ แล้วก็เรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังหาเงินเก่งใช้เงินเก่งเหมือนเดิมไม่ติดขัดใดๆทั้งสิ้น แต่เรื่องความรัก คนวันจันทร์ต้องมีสตินะ อย่าหลงว่าเราหาเงินเก่ง เราใช้เงินเก่ง เรามีความสามารถเยอะ แต่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณจะเข้ามาหาคุณน่ะ ก็จะมาหวังผลปอกลอกกับคุณ ฉะนั้นอย่าไปเชื่อใครที่รูปภายนอก ให้ดูที่จิตใจและสมองของเขาว่าเขาอะคิดดีกับเราหรือเปล่านะคะ คนวันจันทร์ เพราะว่าในช่วงนี้คนวันจันทร์จะลุ่มหลงง่ายนะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ